สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้ เราจะมาแนะนำข้อสอบ ภาษาอังกฤษนะครับสำหรับ คนที่จะสอบ เพื่อที่จะเข้ารับราชการนะครับโดยเฉพาะตำแหน่ง ครูผู้ช่วยนะครับปีนี้มันจะมีข้อสอบอยู่ถึงประมาณ50ข้อนะครับจะเป็นปีแรกๆเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นความท้าทายสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนสาขาวิชาเอกภาษาอังกฤษหรือแม้แต่คนที่เรียนวิชาภาษาเอกภาษาอังกฤษก็เหมือนกันนะครับที่ต้องทำเข้าใจให้ถ่องแท้นะครับก่อนที่จะเข้าห้องสอบนะครับ ขอแนะนำอย่างนี้คือข้อสอบนะครับหรือการทดสอบภาษาในทุก ศาสตร์เนี่ยนะครับทุก ภาษาเนี่ยเขาจะทดสอบ องค์ความรู้เราทางด้านการอ่านนะครับหรือเขาเรียกว่า reading นะครับหรือข้อสอบ reading นะครับ ส่วนที่2นะครับเขาจะทดสอบส่วนที่เป็นการทักษะการสื่อสารเป็นบทสนทนาหรือ conversation นะฮะและส่วนที่3เนี่ยก็เป็นส่วนที่เช็คความสามารถทางด้านไวยากรณ์ทักษะภาษานะครับหรือ writing นะครับ สามส่วนนี้นะครับพอรวมกันปั๊บ พอรวมกันนะครับมันก็จะได้เป็นบททดสอบ ภาษาอังกฤษ นะครับโดยทั่วๆไปนะฮะฉะนั้นน้องๆที่จะสอบนะครับขอให้เข้าใจว่ากรอบของการทดสอบของเขาเนี่ยเขาจะทดสอบ 1. ทักษะการอ่าน 2. ทักษะการสื่อสารแล้วก็ 3. ทักษะทางภาษาและไวยากรณ์นะครับส่วนด้านไหน เขาจะออกอะไรนะครับขอดูไปแบบคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันนะครับหนึ่งทักษะทางด้านการอ่านเนี่ยนะครับการอ่านเป็นทักษะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการสอบ ทักษะการอ่าน ต้องเข้าใจก่อนว่าในข้อสอบเขานะครับมันจะมีบทอ่านที่ ค่อนข้างยาวนะครับ หลายบรรทัดเลยแหละนะครับแล้วเขาก็จะถามเราว่าสิ่งนั้นคืออะไรสิ่งนี้คืออะไรเรื่องนี้ทั้งหมดเกี่ยวกับอะไรนะครับซึ่งมันก็จะโยง3คำเนี่ยหลักๆเลยนะครับจริงๆแล้วมันมีถามมากกว่านี้นะครับถามว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ถามว่าเราสามารถคาดเดาอะไรได้บ้างนะครับหรือคำไหนมีความหมายใกล้เคียงกับตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นคือกรอบของการถาม เวลาที่เขาทำข้อสอบ reading นะครับสำคัญเบื้องต้นนะครับทุกบทอ่านเนี่ยนะครับ อย่างน้อยน้องๆต้องรู้3ส่วนนะครับหนึ่งรู้ topic ก็คือหัวข้อนะครับหัวข้อเรื่องมันเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นภาพรวมทั้งหมดของบทที่เราอ่านนะครับ ประมวลออกมาเป็น1คำ2คำหรือเป็นวลีเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงมันจะออกมาว่ายังไงนะครับตอนนี้น้องๆต้องพอมีไอเดีย2 main idea main idea ก็คือใจความสำคัญที่เขาพูดถึงเนี่ยนะครับลักษณะของ main idea ก็คือว่ามันจะเป็นประโยคเลยนะครับมันจะเป็นประโยคนะครับถ้าเขาถาม main idea แสดงว่าเขาอยากรู้ว่า ใครทำอะไรที่ไหนยังไงนะครับซึ่ง main idea ก็จะครอบสิ่งที่เราอ่านทั้งหมดเลยนะครับ3 detail detail ก็คือรายละเอียดของบทอ่านนะครับ detail เนี่ยส่วนใหญ่มันจะออกมาในรูปของคำถามที่เขาเรียกว่า WH questions นะครับเช่น what when where why how พวกนี้นะครับซึ่ง ถ้าเราเห็นคำถามประเภทนี้นะครับ เราสามารถไปเจาะ detail รายละเอียดในบทอ่านได้เลยนะครับ หลักสำคัญนะครับ หลักสำคัญ สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการอ่านมันเป็นเรื่องของการใช้เทคนิคนะครับ เทคนิคการอ่าน คือไม่ใช่อ่านจากบรรทัดแรกไปถึงบรรทัดสุดท้ายนะครับ แต่เป็นการใช้เทคนิคการอ่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสแกนนะครับ หรือ skim ก็แล้วแต่นะครับนี้ จะ ลงรายละเอียดให้นิดนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยสำหรับน้องๆที่ยังไม่มีไอเดียเลยเรื่องของการอ่าน อยากให้จำ3คำนี้นะครับ topic main idea แล้วก็ details นะครับ นี่คือกรอบที่เขาจะถามนะครับ จะถามด้วย what when where why how พวกนี้นะฮะ ให้น้องๆจำตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ส่วนเดี๋ยวเทคนิค อย่างอื่นเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา 2เนาะส่วนที่เป็น conversation นะครับ conversation นี่เน้นๆ เนื่องจากว่าเขาต้องการให้เราสื่อสารให้ได้นะครับ เน้นนะครับเป็น communication นะครับ communicate ต้อง communicate ก็คือสื่อสารให้ได้ สื่อสารให้ได้เบื้องต้นในภาษาอังกฤษมัน ต้องเริ่มจาก เราเป็นใคร เราอยากแนะนำคนให้รู้จักกันเนี่ยเราจะพูดว่ายังไงนะครับ หรือเราอยากแสดงความคิดเห็น นะครับ เราพบเจอกันครั้งแรกนะครับ พวกนี้ถือว่าจากที่ดูข้อสอบมานะครับ ค่อนข้างจะ ไม่ซับซ้อนมากนะครับนั้นสิ่งที่น้องๆต้อง ศึกษาก็คือว่าน้องต้องศึกษาพวก expression นะครับ expression เนาะ ไปดูดีๆนะครับ expression หรือประโยคที่เขาใช้ในการแนะนำตัวนะครับ meeting greeting นะครับ ในประเด็นต่างๆนะครับ ลองไปหาข้อสอบพวกนี้ดูนะครับ พี่ว่ามันจะช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่า conversation ไม่ได้ลงลึกรายละเอียดมากครับ เอ๊ะ มาดูpart อีก part หนึ่งที่ส่วนใหญ่แล้ว พวกเรามักจะมีปัญหากันก็คือ part ที่เขาเรียกว่า writing นะครับ writing เนี่ย มันเป็นการเช็คทักษะความรู้ทางด้านไวยากรณ์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว มันก็ค่อนข้างจะ เยอะอยู่นะครับ แต่หลักๆเลยที่เจอทุกปีก็คือว่าเขาจะถามเรื่อง เขาจะเช็คความเข้าใจของเราเรื่อง tense นะครับ เรื่อง tense แน่นอนนะครับ article เห็นบ้าง แต่ตอนนี้สำคัญนะครับ subject verb agreement ก็คือ ประธานเป็นยังไงกริยาก็ต้องสอดคล้องกัน นี่คือลักษณะของภาษาอังกฤษนะครับ คำกริยามันผันถูกกาละไหมถูก tense ไหมนะครับ มันควรจะเป็นอดีต ปัจจุบันหรือเป็นอนาคตนะครับ prepositions แล้วก็พวก phrasal verb นะครับ กริยาวลีนะครับเช่น take off นะครับ take on Get in, get on, get off พวกนี้นะครับเรียกว่า phrasal verbs นะครับ พวกนี้สำคัญครับ ซึ่งมักจะออกข้อสอบ ครับ และก็เป็นส่วนที่น้องๆส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการศึกษา หรือถ้าคนที่อ่าน เยอะๆก็อาจจะมีโอกาส get ได้มากกว่าคนที่ไม่ค่อยคุ้นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่พวกเราตรงนี้มันสามารถ เก่งหรือว่า มองภาพรวมข้อสอบได้นะครับ ทั้ง 3 ส่วนนี้พวกเรานะครับ มันจะออกรวมกันประมาณ 50 ข้อนะครับ ทีนี้มาดูตีเป็น percentage นะครับ percentage จากปกติข้อสอบที่เห็นนะครับ ก็คือว่า part ที่เป็น part reading นะครับ ขอแทนด้วยตัว R แล้วกันนะ part reading นะครับค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 20 ข้อซ้ำไปนะครับ 15ถึง20นะครับ มีแน่นอนนะครับนี้ conversation เนี่ยประมาณ 3 3 2ถึง3 บทสนทนา บทสนทนาหนึ่งก็ประมาณ 5นะครับ3ถึง5คำถามนะครับ รวมกันก็ประมาณ10ถึง15นะครับ let's say นะครับ10ถึง15 เนาะทีนี้ก็จะเป็นส่วนของไวยากรณ์นะครับ หรือ grammar เนี่ยนะครับ ผมให้อยู่ที่ประมาณสัก10 ข้อนะครับ หรืออาจจะน้อยกว่านะครับ อาจจะน้อยกว่า 10 นะครับ อาจจะเป็น5ถึง10 นะครับ นี่ก็จะเทมาให้ตรง conver ซะเยอะนะครับ ส่วนตัว reading เนี่ยน่าอยู่ที่สักประมาณสัก 20 เต็มที่ไม่น่าเกินนี้นะครับอัน หลักๆเลยก็คือ conversation นะครับที่น้องๆต้องดู และก็น่าจะเป็น part ที่ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ส่วน part ที่เป็น grammar นะครับก็น่าอยู่ที่ประมาณสัก5-10 ข้อนะครับ ภาพรวมของข้อสอบก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับ 3 ส่วนนะครับ ทบทวนนะ 1 reading นะครับ น้องไปดูดีๆนะครับ 2 conver 3 writing นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะลงรายละเอียดว่า reading เนี่ยมันมี ข้อสอบประมาณไหนและออกแบบไหน พอทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วเรามีเทคนิคในการจำหรือทบทวนอะไรยังไงนะครับสำหรับวิดีโอนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณ